ไปครับมาซอยกัน
เราบ่ฮู้เรื่องดอกเราบ่ฮู้จักว่าผู้ใดซ้ำแต่ว่า
เต้
อ๋อแล้วอยู่กับหลานอยู่
ถ้าเราออกมานั่งนี่
เดี๋ยวซอยโจมบ่ละ
เงินมาซื้อนมบ่
โอ้ยเงินผู้เฒ่านี่ละ
<laughs> เออคุณยาย
ใส่แล้วจะได้เงินมาซื้อนมบ่พะนะ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สุขกายสุขใจ
เออ
เออจังสี่ยายผมนี่เป็นช่างภาพอาชีพฮะ
ยายอยากได้แต่แต่เงินถ้าซื้อนมกินย่ำวิ่นย่ำแยงนั่นน่ะ
เอ อเดี๋ยวจังว่ากันอันนั้นนะ อันนี้คือผมเฮ็ดให้ฟรีเฮ็ดเอาบุญครับผมทายมานี่เบิดบ้านละเหลือยายนี่พูดไทยๆแล้ว ทายเนาะ
เออ
เอามุมนี้ได้ไหมคะ
เอาเอาเอานี่อันนี้เดี๋ยวเบี้ยงไว้จังซี่ดิ
ว่าแต่บ่เสียเงินน่ะ
บ่เสียครับบ่เสีย
บ่บ่ได้เสียจักบาท
น้องสาวยายเราบอกให้แนะนำมาว่าหม่องนี้หม่องนี้มีผู้นึงว่าซั่น
อืม
เออ
นะ
ยิ้มหวานหัวเราะไหนใครหัวเราะหัวเราะแห้งๆเด้อ
ยิ้มหวานยิ้มคือมังหันนะครับหนึ่งสอง เดี๋ยวให้ร้านยางไกลก่อน นี่ครับเยี่ยมเยี่ยมเห็นรูปว่าเจ้าของบ้านนั่น
ลูกเจ้าของบ่น่ะ
บ่
บ่
มืดอืดตื้อเลยลูกหลาบ่เฮ็ดหยัง
งามงามครับงามงามงาม
ตายยายหญิงเอารูปมาให้ลูกยายนอนบ่
โอ้ยายหนาว
เออข้างหลัง
โอ้ยขอให้เจ้าสุขกายสุขใจลูกหลา
เอาเอาเห็นบ่นี่
เห็นบ่ งามบ่
เห็นพ่อมั่วๆนี่ล่ะลูกข้ามงาม ขอให้หมู่เจ้าเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกหลาเด้อ